ผมไปเปิดคอร์สให้เด็กนักศึกษา กลุ่มหนึ่ง ในวันสุดท้าย เด็กออกมาแสดงความคิดเห็น ซึ่งผมว่าน่าสนใจ เขาบอกว่า ตอนเขาอายุ17เย็นวันหนึ่ง น้องชายเขากลับมาจากบ้านกลับมาจากที่โรงเรียน มาถึงบ้านวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา โดนจิ๊กโก๋ไล่ตีมา เขาโกรธมาก เขาวิ่งเข้าไปหยิบปืน แล้วก็วิ่งออกไปนอกบ้าน เจอพวกจิ๊กโก๋ที่ดักตีน้องชายเขา เขาไล่ยิง เขาปืนไล่ยิง สุดท้ายเขาถูกจับ เผอิญวันนั้นเขาอายุ17เขาเลยไม่ต้องติดคุก เขามาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม เขาออกมาพูด เขาบอกว่า วันที่ผมไล่ยิง ผมมีความรู้สึกว่าผมคิดถูกนะ ผมปกป้องน้องชายของผมที่ถูกรังแก แต่จนกระทั่งพอผมฟังอาจารย์จนจบคอร์ส ผมรู้เลยว่าผมคิดผิด แต่มันไม่ใช่แค่นั้น ผมรู้สึกเลยว่า ทำไมตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมคิดถูก แล้วผมเชื่อเลยว่าทุกคนเหมือนกัน ขณะที่เขากำลังทำผิด เขาจะรู้สึกว่าเขาทำถูก เขาถึงทำสิ่งนั้น ทุกคนเหมือนกันหมดเลย ขณะที่ทุกคนทำสิ่งนั้นลงไป จะมีเสียงบอกตัวเองว่าสิ่งนี้ถูก แล้วเขาถึงทำสิ่งนั้น วันนี้เด็กคนนั้นถามผมว่า อะไรจะเป็นคนบอกว่าการกระทำของเรานั้นถูกหรือผิด เพราะว่าทุกคนตอนที่ทำทุกสิ่งจะรู้สึกว่าตัวเองถูก ท่านลองย้อนนึกไป ต่อให้ท่านด่าพ่อล่อแม่ใครก็ตาม มันด่าฉันก่อนแล้วมันจะมีเหตุผลมาบอกตัวเอง แล้วตัวเองก็ทำสิ่งนั้นลงไป แล้วท่านก็จะรู้สึกว่าท่านทำถูก เด็กคนนี้มีปัญญาจริงๆ เพราะคนธรรมดาจะไม่วกเห็นขนาดนี้ วันที่เขากำลังจะกลับบ้านเขาเดินไปแล้วก็ไปกราบผม พูดคำเดียวว่าผมขอบคุณอาจารย์มาก ผมเชื่อว่าถ้าให้ใครๆตอบก็จะตอบว่าสติ แต่ผมไม่ตอบ ผมเชื่อว่ามีคนมากมายที่มีสติ แต่ทำสิ่งนั้นต่อ เพราะคุณรู้สึกว่ามันถูกอะ ต่อให้สติแล้วทำไมเหรอก็ฉันต้องทำถูกอะ เพราะมันด่าฉันก่อนอะ มันทำลูกฉันอะ ต่อให้สติมาเตือนเนี่ยรู้แล้วว่าโกรธแล้วทำไมเหรอฉันต้องทำอะ นี่เป็นสิ่งที่ฉันสมควรทำ ทุกคนก็จะรู้สึกอย่างนี้ นี่สติมาแล้วแล้วทำไมเหรอ ไม่ใช่ สติบอกไม่ได้หรอก สัมมาทิฏฐิ ถึงจะบอกได้ ว่าอะไรถูก แล้วก็อะไรผิด วันนี้ถ้ายังไม่มีสัมมาทิฏฐิ ไม่มีทาง สติจึงเป็นอุปกรณ์หนึ่งเท่านั้นเองเพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิ สติปัฏฐานสี่คืออะไร กาย เวทนา จิตแล้วก็ธรรมารมณ์ ทำไมพุทธเจ้าถึงให้มีสติเข้าไปดูฐานทั้งสี่ เพราะฐานทั้งสี่จิตจะเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปในฐานสี่ฐานนี้แหละไม่มีเกินนี้ เมื่อเข้าไปฐานสี่ฐานนี้จะเห็นการเกิดเกิดดับดับของฐานทั้งสี่ แล้วจะเข้าใจว่าฐานทั้งสี่ไม่มีตัวตน แต่ฐานทั้งสี่ไม่ใช่ตัวเกิดวิปัสสนาตัวจริง เป็นประตูเชื่อมไปให้รู้จักขันธ์ห้า เพราะขันธ์ห้าซ้อนอยู่ในสติปัฏฐานสี่อีกชั้นหนึ่ง แต่วันนี้พระเจ้ายังอธิบายขันธ์ห้าไม่ได้ในคนธรรมดาเพราะคนธรรมดายังไม่เห็น แม้แต่สติปัฏฐานสี่ยังเดินแทบไม่ได้ ก็ต้องให้อาศัยศีลเป็นเครื่อง นำพาให้จิตตั้งมั่นแล้วก็ไปเกิดการละกุศลเจริญกุศลในมรรคองค์ที่6แต่ทุกวันนี้เอะอะก็มรรคองค์ที่7สติปัฏฐานสี่ก่อนเลย นะเอะอะก็สติเอะอะก็สติ เพราะฉะนั้น การจะทำผิดทำพลาดมันมีมาตั้งมรรคองค์ที่2แล้วไม่มุ่งร้ายไม่เบียดเบียนใครเนี่ย แต่ไม่มีใครสนใจคำนี้เลย เอะอะก็สติไว้ก่อนเพราะฉะนั้นก็เอาสติเหมือนกับเอาไป สิ่งที่หยาบหยาบขนาดนี้เนี่ยใช้ศีลจัดการก็ได้เอาแท็กเตอร์ไปดันก่อน แล้วค่อยเอาคัตเตอร์ไปเล็ม แต่นี่เอาคัตเตอร์ไปตัดต้นมะพร้าวกันหมดเลยตัดไม่เข้า แล้วก็จัดการไม่ได้ด้วย อย่างที่ผมพูดบ่อยๆมีเนี่ยวิทยากรในศูนย์ปฏิบัติแล้วถ้าผู้ชายคนหนึ่ง จะไปเที่ยวอาบอบนวด ก็คือทำไงก็มีสติไว้ ใช่ก็ต้องมีสติไว้ แล้วจบกัน มรรคองค์ที่สองไปไหน เนกขัมมะจากกามไปไหน ไม่มุ่งร้ายไม่เบียดเบียนก็นำมาซึ่งมรรคองค์ที่สี่ ในข้อย่อยที่สาม การไม่ทำผิด ประพฤติผิดในกาม เพราะมีปัญญาเห็นแล้วว่าการทำอย่างนี้เนี่ยนำมาซึ่งทุกข์ ไม่ดูกันเลย ผมถึงบอกว่าวันนี้นั่งดูน้ำเน่า ไม่มีวันที่น้ำมันจะหายไอ้ฟองก๊าซจะหมด เพราะไม่มีใครจัดการกับน้ำในบ่อแล้วก็พื้นบ่อเลย จะเอาสุดยอดของคัมภีร์กันหมด แต่ว่าไม่มีบันไดขึ้นไป